สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินค่ะ สำหรับวัวที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ อยู่ที่พิกัดหนูนาวค่ะ เป็นเส้นคามหนูนาวนะคะ หลังจากเลิกงานก็พลาดไม่ได้ค่ะ ต้องรีบมาเก็บภาพสวยๆให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ สำหรับวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นวัวเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งค่ะ อีกอย่างการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่ง ก็เป็น กฎข้อบังคับของฟาร์มวัวทุกๆฟาร์มค่ะ ในเรื่องของการกักกันสัตว์ค่ะ การดูแลสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ ให้สัตว์เนี่ยมี สุขภาพพลามัยที่ดี เมื่อ เรามีวัวที่มีคุณภาพนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงดี ก็หมายถึงว่า มีอาหารที่ดีค่ะ สำหรับผู้บริโภคค่ะ เกรดพรีเมียม เกรดคุณภาพค่ะ ในเรื่องของคุณภาพแล้วก็มาตรฐานของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ถือว่าเขาเอาจริงเอาจังมากเลยค่ะ ในเรื่องของอาหารวัวก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาจะมีการเก็บเกี่ยวแล้วก็กักตุนอาหารวัวเอาไว้ในช่วงของฤดูหนาวค่ะ ก็จะเห็นเป็นลักษณะของก้อนกลมที่เขาเรียกว่าซีโร่ค่ะ ก็มีทั้งหญ้าหมัก ข้าวโพดหมักนะคะ แล้วก็หญ้าแห้งค่ะ แล้วก็ในช่วงของ เอ่อฤดูร้อนค่ะ ก็จะนิยมในการเลี้ยงปล่อยทุ่งด้วยการใช้รั้วไฟฟ้าเป็นการกั้นเขตบริเวณสำหรับวัวค่ะ ส่วนในเรื่องของคอกวัวแล้วก็โรงเรือนของวัวก็ต้องเป็นคอกที่ได้มาตรฐานค่ะ มีการจัดสรรปันส่วนให้เป็นระบบระเบียบค่ะ หากใครที่ เอ่อยังไม่เห็นคลิปที่ลงเกี่ยวกับคอกวัวนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปเลือกดูได้ค่ะ ก็มีถ่ายเอาไว้ เอ่อ สองสาม คลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ Lert Farm วัวต้นน้ำบีฟมาสเตอร์ด้วยนะคะ ทางเราก็มีความหวังและก็กำลังใจค่ะ จากการที่ได้ดูฟาร์มของ เอ่อวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็อยากจะเอากลับไปพัฒนาฟาร์มวัวของเราที่อยู่ที่ ประเทศไทยค่ะ อยู่ที่กุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube Lert Farm วัวต้นน้ำ Beef Master ด้วยค่ะ แล้วทางเราก็มี มีเพจด้วยนะคะ มีเพจ Facebook ด้วยเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Lert Farm กุมภวาปีค่ะ รอชมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ